สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มในเกม Cabal Mobile หรือเกมอื่นๆที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ Ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายและสะดวกสบายมากขึ้น Ugphone เป็นแอปที่ระบบอยู่บนคลาวด์เป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม หรือแม้กระทั่งปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟ Ugphone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆ ด้วยราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาท แพ็กเกจที่ผมแนะนำเนี่ยจะเป็นตัว GVIP ซึ่งราคามันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ 2 บาทเท่านั้น แต่ว่าจะทำให้เพื่อนๆเล่นได้ลื่นขึ้นแล้วก็สบายขึ้นมากกว่า ถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลด Ugphone สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิป เพื่อเอาส่วนลดครั้งละ 20 บาทได้เลย สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ในเกม Cabal Mobile Infinite Combo นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาลองลงดันใหม่ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใช้พลังเท่าไหร่นะครับถึงจะลงได้ ซึ่งดันวันนี้นะครับก็คือ Lava Awake กับน้ำแข็ง Awake นั่นเองนะครับลาวา Awake นี่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ คนส่วนใหญ่น่าจะติดปัญหาที่น้ำแข็ง Awake นะครับ ให้ดู stat ตอนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ Attack Ability นะครับดูเน้นดูที่ตรงนี้นะ มันจะอยู่ที่ 201,000 218,000 นะครับDefense ของผมเป็น150,000นะครับ แล้วก็ดูดเลือด 125 3%โอเค ประมาณนี้นะฮะพลังเลขรวมตอนนี้จะอยู่ที่ 371,613 นะครับ มาดูกันว่าจะลงได้ไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคนะครับ เพราะว่าผมลองลงไปแล้วรอบหนึ่งเทคนิคแรกนะครับ ก่อนเข้าดันเลยก็คือเช็ค buff ให้เรียบร้อยนะครับ ใครคิดว่าพลังแบบว่าต่ำกว่า 370,000หรือต่ำกว่าผมเนี่ยคิดว่าอาจจะลงยากนะครับ ถ้ายิ่งเป็นพวกแบบว่า Frost Shield ด้วยเนี่ย damage ไม่ค่อยมีนะครับ น่าจะต้องใช้พลังเยอะกว่าผม หรืออาจจะต้องเท่าผมเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องใช้ buff เพื่อให้มันผ่านเหมือนกันนะครับ ใครไม่ buff ก็ไปเอา buff ก่อนได้นะครับ แนววอลเลยอ่ะขั้นตอนถัดมานะครับก็คือเราต้องเตรียม buff หน้าแดงของเราให้เรียบร้อยนะครับ หน้าแดงของแต่ละอาชีพจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างของผมเนี่ยเป็นอาชีพ Frost Gun นะครับ ก็คือจะมีอ่ะอันนี้ 1 อันและแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งคือมี 2 อันนะครับ หน้าแดงในที่นี้ก็คือ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แบบว่าคนในเกมนี้เขาเรียกหน้าแดงกันนะครับ ซึ่งอาชีพ FG มันก็ไม่ใช่หน้าหรอกนะครับ อาจจะเป็นปืนเป็นเป้าอะไรอย่างนี้ แต่คนในเกมนี้เขาเรียก buff หน้าแดงนะครับ ก็คือ buff ที่เพิ่มพลังโจมตีให้เราอย่างมหาศาลนั่นเองนะครับใช้เวลาแบบระยะเวลาอาจจะน้อยนะครับ แต่ว่ามีประสิทธิภาพที่สูงนั่นเองอาจจะเห็นได้ว่านะครับ buff ของผมอะ cooldown เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราต้องเตรียมอย่างนี้ก่อน เพราะว่าบอสแรกของน้ำแข็ง Awake เลยนะครับ มันจะรีเลือดเร็วมากๆนะครับ ถ้าเราฆ่ามันไม่ตายเนี่ยมันก็จะแบบรีเลือดขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอย่างที่คลิปที่แล้วบอกนะครับก็ลงดันรอบนึงเนี่ยเราจะได้เงิน M นะครับมา 5M นะครับแล้วก็ขวดยา GM ลงครั้งแรกได้ขวดยา GM เวล1นะครับ2อัน อันนี้ลงวันแรกครั้งแรกของวันเลยนะครับโอเคเราก็ไปดูในดันกันเลยนะครับ ปึ๊บ เข้ามานะครับบอสตัวนี้แหละครับมันจะรีเลือดเร็วมากนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็เปิดแบตตีได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเนี่ยเห็นไหม คือมันรีเยอะมากๆนะครับเราตีมาถึงขั้นนี้แล้วเหมือน damage ผมตอนนี้จะไม่มีปัญหาแล้วนะครับ 218,000 ถ้าใครประมาณนี้ก็น่าจะฆ่าตายได้นะครับแต่ว่า ถ้าใครอยากฆ่าเร็วๆเนี่ยเราก็เก็บหน้าแดงไว้เพื่อการนี้นะครับแล้วก็กดหน้าแดง2อันไปเลยนะครับ เพื่อให้ปิด damage ไว้ที่สุดนะครับ จะเห็นได้ว่าเราตีเข้าขึ้นมาแล้วนะครับถ้าใครเปิดหน้าแดงแล้วยังไม่ตายเนี่ย มันจะมีส่วนอื่นนะครับที่ช่วยได้อยู่ซึ่งก็คือ buff ของธนูนั่นเองนะครับมันจะเพิ่ม Attack ประมาณ77นะครับแล้วก็มี skill debuff ต่างๆนะครับ ถ้าใครยังฆ่าไม่ตายก็กด skill debuff ให้หมดเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นยา GM นะครับจากกิจกรรมที่แล้วเราได้ยา GM มาเยอะนะครับก็กดไปเลยไม่ต้องเสียดายนะครับยังไงเดี๋ยวมันก็มีแจกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าใครยังไม่ตายอีกเนี่ยแนะนำให้เปิด Aura Mode ด้วยนะครับมันจะสามารถเปิดทับกันได้นะครับกับ Battle Mode 3ซึ่งจะเพิ่ม Attack เยอะแล้วก็ Magic Attack เยอะนะครับแล้วก็มี Crit Damage ด้วยจะเห็นได้ว่าตัวมันค่อนข้างบางอยู่นะครับแต่ว่ามันรีไวแค่นั้นเองแล้วก็เรื่องพลังป้องกันเนี่ยไม่น่ามีปัญหากับทุกคนเท่าไหร่นะครับของผมแค่150,000เอง แล้วก็เป็นอาชีพฟอร์สกันด้วยซึ่งเป็นอาชีพที่บางนะ ถ้าใครแบบว่ายังไม่ผ่านอย่างนี้ก็กดฟ้าท่านก็ได้ครับเอาฟ้าท่านที่เราแรงที่สุดอะอย่างผมเนี่ยฆ่าไม่ตายใช่ปะเนี่ยเราก็ต้องรอ Battle Mode 3 นะครับ รีอีกรอบเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับว่าเร่ง damage สุดๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอหน้าแดงด้วยนะครับให้มัน cooldown เสร็จ ทั้ง2 buff เลยนะโอเคอีกวิธีหนึ่งนะครับก็จะเป็นทหารนะครับเรียกทหารธนูก็ได้นะครับเพิ่ม Magic Amp นะครับ 3% โอเคเราจะเร่ง damage ให้สุดนะครับเพื่อฆ่าตัวแรกที่เหลือก็สบายแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเริ่มกดยา GM นะครับของผมเวล2นะ แล้วก็แปลงแบทเลย กดออร่านะครับ debuff ใส่นะครับเราจะเริ่มกดฟ้าท่านตอนเราจะเริ่มกดหน้าแดงตอนฟ้าท่านมันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรอดู ฟ้าท่านทำงานแล้วครับแต่ว่ามัน bug นิดนึงมันไม่ค่อยตรงเราก็กดหน้าแดงไปเลยนะครับ เราก็จะตีเห็นว่า 22,000 นะครับ เลือดมอนลดไวมาก อันนี้ฟ้าท่านตรงที่เซตไว้แล้ว โอเคหลังจากฆ่าตัวแรกเสร็จก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับ ดันนี้นะ ก็จะมีบอสท้ายที่รีเลือดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้รีเร็วเท่าตัวแรกที่เหลือเราก็ปล่อยให้มันยิงไปเลยครับ มาถึงบอสสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ มันก็จะตีแรงนิดนึงนะ แนะนำว่าเตรียมยาเกตมาไว้ด้วยก็ได้นะครับ ถ้า พลาดเหมือนผมรอบแรกนะไอ้บอสตัวแรกอะ มาถึงบอสท้ายก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับมันรีเลือดอยู่ใช่ไหมสังเกตว่ามันจะรีเลือดนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่เยอะเท่าตัวแรก แล้วก็ debuff เลยก็ได้นะครับ ก็ใช้สูตรเดิมก็ได้นะครับ ถ้าใครจะรีด damage ให้สุดก็คือให้ฟาท่านขึ้นแล้วก็กดหน้าแดงนะครับ จะได้รีด damage ได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ที่ตัวละครเราจะทำได้นะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ดันนี้มันจะยากแค่ ตัวแรกแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มี buff นี้ <laughs> debuff นี้นะครับ มันจะลด mana เรา ถ้าใคร mana มีไม่เกิน 1,400เนี่ยก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าผมมีแค่ 1,100 นะ ก็คือจะออก skill ไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีผลมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยังผ่านอยู่เหมือนเดิม เวลาเหลือ 1 นาทีกว่านะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราเข้าดันไปเลยเนี่ย แล้วก็รีด damage ให้สุดเลยนะครับ เราก็จะเหลือเวลาเยอะกว่านี้นะครับ ก็ ยังไงก็ผ่านแน่นอนนะครับ ยิ่งถ้าเป็น Blader นะครับไอ้ดาบคู่มันจะมี buff add damage นะครับ อันนั้นก็คือยังไงก็ผ่านนะครับ แปลงแบท2ควรโอเคประมาณนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดู เราอาจจะไม่ต้องกดยา GM นะครับ อาจจะรีด damage ด้วยฟาทันแล้วก็หน้าแดงของเรานะครับ อาจจะไม่ต้องใช้ทหารลองดูนะครับ ลองใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าได้เศษอันนี้มาด้วย เป็นเศษ Ice Stone นะครับ ขายได้ 1M นะครับ แต่อย่าไปขายนะ อันนี้คือของกิจกรรมนะครับ เอาไปแลกกับ NPC ยุนได้นะครับ ไปสุ่มของอ่านรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เศษอันนี้นะครับ ไม่ผูกมัดนะครับ ขายได้ ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,400 นะครับ ใครจะมาลงเพื่อเอาเศษไปขายก็ได้นะครับ ต้นทุนดันจะอยู่ที่ 1,500 นะครับ อาจจะมาลุ้นของต่างๆได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนดันลาวานะครับ ไปลงให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้เราเปิด auto ได้เลยนะครับ เพราะว่าบอสมันไม่รีเลือดนะ แต่ว่าดันนี้จะแรงกว่าดันที่แล้วนะครับ ดันที่แล้วจะตีเราไม่แรง แต่ว่าแค่จะถึกนะครับ ดันนี้มันก็จะสลับกันนะครับ มันจะตีเราแรง ผมว่าทุกคนน่าจะโซโล่ได้นะครับ ถ้าพลังประมาณผม ถ้ามากกว่าผมก็สบายไปเลยนะครับ อ่ะก็จบดันเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันก็จะเด้งออกดันเลย แล้วก็ดันนี้จะได้เป็น Firestone นะครับ เดี๋ยวขอเช็คราคานิดนึงว่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ 1,500 เหมือนกันนะครับ เฉลี่ยประมาณ 1,500 ก็เท่าค่าดันนะครับ หักภาษีก็จะประมาณ 1,300 นะครับ จะเห็นได้ว่าดันนี้นะครับ มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แค่เราต้องทำของมานิดนึงนะครับ ถ้าใครพลังประมาณผมเนี่ยน่าจะลงได้แล้วนะครับ auto ได้เลยสำหรับดันนี้นะครับ ส่วนดันน้ำแข็งก็อาจจะต้องรีด damage นิดนึงนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสรุปนะครับ ทั้งหมดก็คือดันน้ำแข็งจะถึกกว่านะครับ แล้วก็ดันไฟนะครับจะชิลกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น trick สำหรับคนที่ไม่เคยลงนะครับ หรือว่าอาจจะมาหาความรู้เพราะว่ามันมีแจกใบดันฟรีใช่ไหม อย่างละใบนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเสียดันฟรีนะครับ ให้มันหมดเวลาก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับ จะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ ส่วนดันเทมปัสเนี่ยผมยังไม่ได้ลองลงนะครับ เดี๋ยวขอไปหาความรู้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาสอน trick นะครับ ขอลงให้มันรู้ trick รู้ทิศทางนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ